สงกรานต์ไม่โสดแล้วผู้หญิงคนนี้แหละมีความคิดดีอยู่ด้วยแล้วโพซิทีฟ จากที่ถูกจับตามองมานานว่าความสัมพันธ์คืออะไรระหว่างสงกรานต์ เตชะณรงค์และมายด์ ณภศศิจนกระทั่งต้นปีที่ผ่านมานี้ สาวมายด์นั้นได้เผยคลิปว่ามีแฟนแล้วเช็คอินที่เขาใหญ่มีโมเมนต์ภาพและคลิปที่ใครเห็นแล้วก็รู้เลยว่าไปด้วยกัน แค่รอวันเปิดตัว ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยถึงกับฮือฮาแสดงความยินดีกับความรักครั้งนี้ โดยล่าสุดในรายการซุปตาพาตะลุยนั้น ก็ได้เผยช่วงนาทีตอบคำถามที่ให้นิกกี้ ณฉัตรและสงกรานต์นั้นเขียนตอบบนกระดาน มีคำถามว่าโสดหรือไม่โสด สงกรานต์นั้นก็เขียนและชูกระดานคำว่าไม่โสด ถามว่านานหรือยังหนุ่มสงกรานต์นั้นก็ตอบว่าสักพักแล้วครับ ประมาณอยู่นิ่งๆเงียบๆชิวๆดีกว่า หนุ่มนิกกี้นั้นก็บอกต่อว่ารุ่นน้องผมเจอกันตั้งแต่เรียนเตรียมอุดม สงกรานต์นั้นก็ตอบว่าเขาพูดถึงนิกกี้บ่อย นิกกี้บอกว่าม.3 ถึงม.4 มั้งเจอกันตั้งนานแล้ว ไปเจอที่ไหนพี่ตีกอล์ฟเหรอ สงกรานต์นั้นก็ตอบว่าเป็นเพื่อนของรุ่นน้อง เลยเจอกันชอบอะไรคล้ายๆกันก็ชิวๆ เขามีความคิดที่ดีอยู่ด้วยแล้วมีโพซิทีฟก็ดี ได้เลยค่ะ ไม่เปิดตัวก็เหมือนเปิดตัวนั่นละค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ